สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออน ทุกท่านเช่นกันค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะยายตุ้มมาทำ คลิปแห้งอีกแล้วหนึ่งคลิปนะคะ 25 กันยายน 2567 ค่ะพี่น้อง วันนี้มาในหัวข้ออย่างคะ คันแข่วเด้พี่น้องเอ้ย สิขึ้นหัวข้อว่าแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ ขึ้นหัวข้อว่าคันแข่วเด้พี่น้องเอ้ยนะคะ เพิ่งทำคลิปไปวันก่อนนะคะ พี่น้องว่าดีใจแฮงเนาะที่หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ได้ข่าวดีนะคะ ฟ้าเปิดแล้วนะคะเฮามาดีใจนำหมอลำเพชรลำเพลินเนาะผู้บริหารป่านัดเพิ่น เข้าไปเม้นในช่องแม่โมโมนะคะว่ามีรถแอร์4คันนะคะสำหรับให้ศิลปิน ใช้เดินทางไปแสดงในที่ต่างๆนะคะดนตรีจัดเต็มพลพปีที่4นะคะ แล้วก็ อะไรอีกนะอีกอันนึง ฮะเทื่อก่อนเนาะที่ยายตุ้มเว้า3อย่างอะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ดนตรีจัดเต็มอเมเจอร์นะคะจัดเต็มแล้วก็ วันที่28เนาะก็ได้ไปแสดงที่กรุงเทพมหานครนะคะพี่น้อง ก็ จะได้ ไปเปิดตัวสปอนเซอร์นะคะพี่น้องในวันที่28นี้เนาะสปอนเซอร์ก็เข้ามาสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องดีใจไปบัดนี้ มาเมื่อวานเมื่อก่อนเอา มาเบิ่งช่องลักเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง คันแข่วเด้บัดนี้ ยายตุ้มคันแข่วเรื่องหยัง มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง
มีแต่คนถามมาเรื่องคิวงาน คิวงานนะคะเอาสิเว้าเรื่องคิวงานแบบที่นี่พี่น้อง งานจะพามากับพ่อมีอยู่ดอก ผู้ลังคนคอมเมนต์เนาะว่าอันเว้าว่าบาปอยู่นั่น เว้าว่าบาปอยู่นั่นมีงานพวก20งานไปว่าสั่นอย่างนี้แล้วก็มันบางครั้งมันก็เหมือนดูถูกกันนะ สาธุข่อยเฮ็ดวงมาใหม่ๆเนี่ยข่อยก็ยอมรับอยู่ดอกข่อยยอมรับอยู่ดอกว่าเฮ็ดวงมาปีแรกน่ะ ปีแรกข่อย ก็บ่มีงานเจ้าภาพดอกพี่น้องปีแรกนะพวกข่อยก็ออกหาเดินสายพี่น้องเบิ่งผลงานเนาะ อันนี้ข่อยกับว่าเถียงว่าเจ้าดอกมีงานบ่20งานบ่เว้าอยู่เดียวนี่จังสิก็มีนะคะคอมเมนต์เนาะหลายๆบาทที่นี่เว้าเรื่องคิวงาน ก็คือว่าพวกเราวางคิวงานเอาไว้นะคะเราวางคิวงานเอาไว้ก็เดือนหนึ่ง อย่างต่ำเดือนหนึ่งนะคะ22งานค่ะพอไหมคะ พอไหมคะเดือนละ22งานพอไหม แม่พรเป็นคนบ่หลอนเด้ ก็ จะประมาณนั้นนะคะแต่ว่าที่นี่พี่น้องเรื่องคิวงานเรื่องที่ว่าเราจะต้องโพสต์คิวงานเนาะ เดี๋ยวสิให้แอดมินเข้ารวบรวมนะคะแล้วก็จะโพสต์คิวงานให้ดู เอา สบายใจได้นะคะ ตัวน้องโมบวกลบคูณหารซิ
อะไรนะ
ถ้าสมมติว่า8 เดือนเนี่ย ไล่ไป8 เดือนเอาอะไรเอาแค่8 เดือนนี่ละเขาเอาหลายดอก
8 เดือน
8 เดือนเดือนละ22 งาน
176
เอานี่ กะแปะ200 งานละเนาะเอา170 กว่า170 กว่างาน กะ อู้พี่น้องเฮา แค่ลำเพลินถ้าได้ขนาดนี้ก็อู้สาธุพี่น้องก็ไม่ธรรมดาเลยเด้แม่พรก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าจะฟ้องต้องแบบว่าอุ้ยฉันต้องเอา200 200บวกบวกเด้นะคะอุ้ยเดี๋ยวซ้ำเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วพระคุณพระคุณพระคุณมากแล้วนะคะทุกวันนี้ค่ะสมมติว่า เพิ่นเอาเข้าไปปิดมองนั่นมองนี่เนาะสมมติว่าเขาจะเอาร่วมใส่กันละไปตกเดือนละจะงานจะงานจังสิ เขาก็มีการจ้างกันเด้พี่น้องเขาก็มีการจ้างกันไป เอาสิตกลงจังใดจังใดก็ว่ากันไปเนาะ พี่น้องเฮา หรือมันก็สิมีหลายๆอย่างที่มีขอตกลงกันนั่นล่ะ เพิ่นก็จังว่าเป็นงาน เนาะพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่าง บางครั้งเนี่ย งานเล็กงานน้อยงานโคลอแกแลก็ถือว่าเป็นงาน แต่ว่าเฮาสิคุยกันจังใดมันจังสิเป็นงานที่แบบว่าไปแล้วเราไม่เจ็บหรือว่าลูกๆเฮาบ่เมื่อยบ่ล้า ก็จะประมาณนั้นล่ะพี่น้องเฮาเนาะเอานี่ก็ถือว่า เว้าเรื่องงานแม่พรก็สิอยากเว้ายาวจักหน่อยเพราะว่าแม่พรเป็นคนละเอียด เป็นคนละเอียด ที่นี่พี่น้องบอกว่าเว้าเรื่องอีหยังก่อน
เลขสปอนเซอร์
เว้าเรื่องสปอนเซอร์ ก็สปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์นี่คือจริงๆแล้วเนี่ย วันที่28เสาร์ที่28นะคะ สะดุดมโนโม วันเสาร์ที่28นะคะมันจะเป็น งานมินิ ไลฟ์สดมินิคอนเสิร์ตแต่ว่ามินิเนี่ยพี่น้องเฮา เราจะไม่ได้ใช้เวทีเรา เป็นมินิคอนเสิร์ตเปิดตัวนะคะเปิดตัวอะไรบ้าง อ่ะอันนี้เป็นการที่ว่าเราคุยกันแล้วก็สรุปกันนะคะตอนแรกก็ ยังไม่ได้นึงเพิ่นกับข้าว่าต้องเอาสถานที่บอกจริงๆตรงนี้นะพูดกันตั้งแต่ไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละสถานที่ตรงนี้นะคะบาดดีกะเลยว่าเฮาสิเอาประมาณใดว่าแบบประมาณว่า ภาพรวม ภาพรวมๆเนาะ เรื่องละ เราต้องการให้ พี่น้องแฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆ โซนทั้งกรุงเทพเฮาพี่น้องที่ว่าเฮาไปการในงานนั่นล่ะได้มายามกัน ก็สิว่าเฮ็ดบ้านเฮาพี่น้องอาจสิเป็นมายาก ตอนแรกบอกกันตรงนั้นแล้วก็ท่านได้สรุปกันอีกพี่น้องก็รอสรุปกันอีกก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้บอกเนาะตอนนั้นมันก็เลยกำกวม ว่าอะไรยังไง ทีนี้ก็เลยเอาสรุปแล้ววันนี้พี่น้องก็เอามองที่ว่านั่นแหละก็คือว่าที่ แลนด์เฮาส์เอ้ยแลนด์มาร์คสิ แลนด์มาร์ค คลับใช่ไหม ใช่ เพื่อนบอกว่าอยู่ ตรงสายไหม40 49เช็คให้แม่หน่อย19นะคะก็อันนี้เป็นเปิดตัวสปอนเซอร์นะคะแล้วก็เปิดตัว ผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละพี่น้องที่เขาบอกว่ามันจะคลุมเครือมาตลอดนะคะคลุมเครือเกี่ยวกับหลายๆอย่างหนึ่ง หลายอย่างเข้าก็คือ ถ้า ผู้ใหญ่ใจดีให้เป็นลันมาก่อนพี่น้อง เราก็ไม่กล้าที่จะมาพูดก่อนที่ยังก็ตาม เฮาบัดที่ดีวันที่28นะคะวันเสาร์นี้ถ้าใครว่างก็อยากให้ไปหาอยากให้ไปฟังอยากให้ไป ถามข่าวถามข้าวนำกัน ถ้าว่างหรือถ้าไม่ว่างทีนี้พี่น้องก็สามารถเบิ่งไลฟ์สดได้ คงจะเป็นไลฟ์สดแต่ว่าไม่ได้เก็บบัตรนะคะแต่พี่น้องได้เห็นบรรยากาศซื่อๆบรรยากาศวันนั้นก็จะเป็น มินิคอนเสิร์ตของเพชรลำเพลินก็จะเป็นน้องๆอาจจะเกือบ 100% ที่ว่าสิพาศิลปินลงไปหาพี่หาน้องนะคะสปอนเซอร์มีกี่ตัวสปอนเซอร์มีกี่ตัวพี่น้องก็สิได้หูได้มือนั่นนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะหมู่เป็นพ่อนกับหูอยู่ว่าประมาณใดแต่ว่าเอาที่แน่ๆเลย พี่น้องของเราก็ทันนี่เนาะเอาที่แน่ๆเลยก็คือไปฟังด้วยกันวันนั้นเลยว่ามีตัวไหนบ้าง
ค่ะ ได้ยินได้ฟังนำกันแล้วจาก แม่พรภิรดีเนาะพี่น้องเนาะเรื่อง คิวงาน เรื่องสปอนเซอร์นะคะพี่น้อง ยายตุ้มนี่เป็นแค่ FC เนาะ เป็นแค่ FC เฮาได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านเม้นบางเม้นแล้วเฮาก็ยังคันแข่วก็ยังสูนเนาะ คือคลิปก่อนที่ยายตุ้มเว้านั่นยายตุ้มเบิ่งในช่องลุงตู่นะ ก็มี บางคนเม้นเข้าไปว่าโอ้ยเพชรลำเพลินนี่ปี4นี่ มีงานแสดงฮอด20งานบ่ว่าซั่นฮอด20งานบ่ซั่นเม้นเข้าไปยายตุ้มก็ได้เว้าแล้วป้ามันก็ดูถูกกันโพดเนาะ ถ้าเพิ่นคนที่เพิ่นเป็นเจ้าของวงเป็นผู้บริหารเพิ่นสิรู้สึกจั่งใด ขนาดเฮา FC เฮายังคันแข่วเฮาก็ยังสูนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ได้ฟังรายละเอียด บ้างจากแม่พรภิรดีแล้วนะคะพี่น้อง เอาก็เชิญชวนพี่น้อง FC กทมและปริมณฑลเนาะไปให้กำลังใจน้องๆไปให้กำลังใจผู้บริหารนะคะในวันที่28นะคะที่แลนด์มาร์คนะคะพี่น้อง แลนด์มาร์ค รู้สึกจะเป็นคลับเนาะแลนด์มาร์คคลับรีสอร์ทนะคะพี่น้อง สายไหม49อ้าวเจอกันเด้อพี่น้อง FC ทางกรุงเทพให้กำลังใจแม่พร ภิรดีให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดค่ะให้กำลังใจน้องๆเพชรลำเพลินทุกๆคนสู้ๆค่ะ สู้ต่อไปลบคำสบประมาทให้ได้เนาะ สู้มาก่อน กับ คำสบประมาทที่ว่าหมอลำทิพย์ เฮากะสู้มาแล้วนะคะ3 ปีนะคะ สู้ต่อไปค่ะกับคำสบประมาทว่ามีงานบ่ ศิลวงสิไปรอดบ่ มีงานจักงานโชว์มาดู เอาพี่น้อง เมื่อถึงเวลา นะคะมื้อนั้นมันก็สิมีเองดอกเนาะพี่น้องเนาะเฮา FC เฮากะมีหน้าที่ให้กำลังใจ แล้วก็สนับสนุนเท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะพี่น้องค่ะ ฮักแพงกัน ยายตุ้มเบิ่งและยายตุ้มก็คันแข่วค่ะพี่น้องก็เลยเอา แบบบ่ได้เว้ามาบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้ดราม่านะคะพี่น้องมาเฮ็ดคลิปเพื่อเตือนสติ FC บางคนไม่รู้ว่า FC เพชรลำเพลินหรือว่า FC วงอื่นหรือกลุ่มที่เคยสร้างแต่เรื่องดราม่าให้เพชรลำเพลินมาตลอดตั้งแต่ตั้งวงกลุ่มนี้บ่ไปไส ถ้าเม้นในทางที่ลบ ดูถูกดูแคลนมาตลอดเตะแข้งเตะขามาตลอดนะคะพี่น้องแต่เพชรลำเพลินก็ฆ่าบ่ตายเนาะว่าง่ายๆฆ่าบ่ตาย ก็ เศร้าเศร้าซะดีกว่าเนาะยายตุ้มว่าเศร้าซะ เนาะ ปล่อยให้เพิ่นทำมาหากินไปวงไผวงมันเนาะพี่น้องเนาะค่ะบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะค่ะไปเบิ่งวงตัวเองฮักตัวเองชอบนะคะให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะพี่น้องที่ยายตุ้มมาเฮ็ดคลิปนี่ก็ ให้กำลังใจหมอลำเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คำดูถูกดูแคลนก็ให้คิดเป็นแง่บวกซะเนาะแม่พร ภิรดี คิดเป็นว่ามันเป็นแรงผลักดันให้เราทำให้มันสำเร็จนะคะเพื่อลบคำสบประมาทคำดูถูกดูแคลนเหล่านั้นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เรื่องสปอนเซอร์เรื่องคิวงานก็ได้ยินจากปากแม่พร ภิรดีผู้เป็นผู้บริหารวงเพชรลำเพลินแล้วนะคะพี่น้อง สิมีจะคิวงานสปอนเซอร์สิมีจักโตกะติดตามตอนต่อไปนะคะพี่น้องเฮา FC ที่ดีก็ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆบ่ก้าวล้ำลึกเข้าไปมากเกินไปไม่ต้องไปรู้เรื่องหลังบ้านเขามากเกินไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เฮาก็อยู่เชียร์อยู่สนับสนุนนี่แหละค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะให้กำลังใจกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายตุ้มก็บอกแล้วนะคะอย่าดราม่านะคะพี่น้อง ใครอยากฟังรายละเอียดเต็มๆไปเบิ่งช่องลักเลยค่ะแม่พรเพิ่นเว้าอยู่ในนั้นนะคะเป็นชั่วโมงนะคะเพิ่นไลฟ์สดนะคะยายตุ้มก็ตัดมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อให้ทุกๆคนได้ FC ยายตุ้มทุกๆคนได้รู้ได้เห็นว่า กลุ่มบางกลุ่มที่คอยเหยียบย่ำเพชรลำเพลินที่คอยดูถูกดูแคลนนี่ก็อยากให้เซาซะเนาะพี่น้องเนาะค่ะบ่ให้กำลังใจก็บ่ต้องเข้ามาดูถูกดูแคลนกันก็แค่นั้นนะคะ คนเราไม่อยู่ถึง100 ปีทุกคนแล้วค่ะ ฮักแพงกัน ถ้าไม่รักกันก็ไม่ต้องมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็แค่นั้นแหละค่ะ จุดประสงค์ของช่องยายตุ้มนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ มาให้กำลังใจเพชรลำเพลินเหมือนเดิม มาประชาสัมพันธ์เช่นเดิมนะคะ พี่น้อง 28 นี้ก็ติดตามชมนะคะ แสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่กทมนะคะ พี่น้องให้กำลังใจกันนะคะเราจะได้เบิ่งไลฟ์สดนะคะ การแสดงของน้องๆ แล้วก็เปิดวงวันที่ 4 ที่ 5 ตุลาก็เตรียมพร้อมนะคะ FC ไทยเฮาก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะ ติดตามน้องหมิว ณัฐพรค่ะ พี่น้อง มื้อนั้นสิมีบ่ค่ะ เข้าไปเบิ่งซิงเกิลแรกของน้องนะคะ เบิ่งมื้อละ 2-3 เทื่อก็ได้นะคะ พี่น้องเพิ่มยอดวิวให้น้องต่อไปนะคะพี่น้อง น้องหมิว ณัฐพรค่ะ สาววานรนิวาสยายตุ้มก็ <laughs> ฮักแพงน้องนะคะ คนสกลนครนำกัน ไม่ใช่ไม่รักคนอื่นนะคะ รักทุกๆคนค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นซิงเกิลเดียวที่มีล่าสุดของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ ก็สนับสนุนกันไป ยังไม่มีซิงเกิลใหม่ๆออกมาอีกค่ะ ถ้ามีซิงเกิลน้องๆออกมาใหม่ ก็สนับสนุนเช่นเคยนะคะ พี่น้องกับประชาสัมพันธ์ให้เช่นเคยค่ะกราบพ่อแลลูกเพรักแล้วก็อย่างภูทับเบิกก็ของน้องไฮปนัดดากับของพระเอกเต้ก็ยังเข้าไปชมอยู่นะคะ วันละ 2-3 ครั้งนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ก่อนจากกันก็เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ยายตุ้มที่ยังเข้ามาเป็นกำลังใจมาชมคลิปให้ยายตุ้มอยู่เช่นเคยค่ะ ตอนนี้ก็มีคลิปสั้นนี่แหละค่ะ สนับสนุนประชาสัมพันธ์หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ คลิปยาวค่ะ 8 นาที 9 นาที 10 นาที 10 กว่านาที คลิปสั้นก็ลงคลิปหาเห็ดเช่นเคยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ยังเหนียวแน่นที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนค่ะ พี่น้องรักษาสุขภาพนะคะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ฝนหยุดแล้วนะคะ สกลนครตกมาโอ้ยตกคู่มือเป็นอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องจื้นแจ๊ะเมื่อเสื้อผ้าหน้าแพรผ้าห่มผ้าปกนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้หยุดแล้วนะคะ มื้ออื่นมื้อฮือบ่รู้ว่าสิตกอีกหรือบ่นะคะ พี่น้องค่ะ ก็คนเฮาเนาะบ่ได้มีหยังค่ะ มนุษย์เฮาคิดดีพูดดีทำดีนะไม่มีอะไรเข้ามาทำให้เราเดือดร้อนเนื้อร้อนใจค่ะ มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนนะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย